ว้าวนี่เรากำลังทำอะไรกันอยู่คะ
ห่อหมกค่ะ
ว้าว
น่ากินไหมคะนี่ให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ
แต่กล้องมาค่ะ
ห่อหมกนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราไปหาหน่อไม้กันมา ทุกคนจ๋ามาเลยค่ะ ห่อหมกยั่วๆจ้า
แล้วคุณทำช่อง YouTube มากี่ปีแล้วคะ
โอ้ยเพิ่งจะทำมาค่ะ ใครที่ยังไม่ติดตามไปติดตามเลยนะคะ สาวเนยบ้านนาค่ะ
สาวเนิร์ดบ้านนา
สาวเนยบ้านนาค่ะ ใครที่ยังไม่ติดตามนะคะ ไปติดตามเลยจ้า
เนยหวานไหมคะ
หวานสิคะ
ไม่ได้แค่หวานอย่างเดียวนะคะแซ่บด้วย
ใช่ค่ะ ทำไมรู้ใจเนี่ย ไม่ได้หวานอย่างเดียวนะคะ แซ่บด้วยจ้า ทั้งแซ่บทั้งอร่อยเลยนะคะ จะบอกให้ นี่ค่ะห่อหมกยั่วๆจ้า ใครผ่านเข้ามาฝากกดติดตามให้สาวเนยด้วยนะคะ
ยั่วค่ะ
โอ้โห เป็นไงคะ เป็นยังไงล่ะคะยั่วไหมล่ะ
ดูคลิปนี้ได้เจอแดนเซอร์สาวนะคะเอ้ยขอโทษค่ะ
โอ้ยแดนเซอร์ชื่ออะไรคะ
นิวคนสวยค่ะ
ออนิวคนสวยนะคะ
ที่จริงแล้วชื่อออนิวนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเติมคนสวยเฉยๆ
อ๋อ